มีพระเมตตานะครับโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมนะครับให้ ทรัพย์ส่วนพระองค์นะครับให้ตั้งต้นที่กองทุนแม่จากนั้นนะครับ เรา สมาชิกกองทุนแม่แล้วก็เครือข่ายกองทุนแม่นะครับก็ได้มาต่อยอด นะครับตามหลักปรัชญาแนวคิดกองทุนแม่ของแผ่นดิน กองทุนแม่ของแผ่นดินนั้นนะครับมุ่งหวังให้เป็นกองทุนขวัญถุงในทุกหมู่บ้านนะครับที่จะต่อสู้กับยาเสพติดและเป็นศูนย์รวมของคนในหมู่บ้าน ให้รู้รักสามัคคีทำความดีเพื่อแผ่นดินนะครับพึ่งพาความเข้มแข็งของตนเองนะครับร่วมกันนะครับเพื่อเอาชนะและปัญหาอุปสรรคต่างๆในหมู่บ้านชุมชนนะครับบนพื้นฐานของการให้อภัยนะครับและก็ ด้านสังคมนะครับด้วยสันติวิธีนะครับก็เป็นสังคมแห่งคุณธรรมอย่างแท้จริงนะครับก็โดยมีองค์ประกอบส่วนที่สำคัญนะครับอยู่3อย่างก็คือนะครับ ทุนศักดิ์สิทธิ์นะครับที่ เป็นพระราชทรัพย์ที่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงนะครับที่พระราชทานให้กับทุกหมู่บ้านชุมชนนะครับเป็นสัญลักษณ์แห่ง พระมหากรุณาธิคุณอันล้นพ้น นะครับอันหาที่สุดมิได้ ทุนที่2นะครับก็คือทุนศรัทธา เป็นเงินที่สมาชิก ในหมู่บ้านกองทุนแม่ของแผ่นดินนะครับร่วมกันบริจาค ด้วยพลังศรัทธานะครับที่เราได้ร่วมทำผ้าป่า กฐินนะครับหรือว่าสมทบทุนเข้ากองทุนแม่ของแผ่นดินนะครับก็คือเป็นทุนศรัทธาของทุกคนนะครับทั้งสมาชิกและราษฎรในหมู่บ้านในชุมชนและก็เครือข่ายนะครับที่ร่วมกันนะครับสร้างทุนศรัทธาเพื่อไปต่อยอด สมทบเข้ากองทุนแม่ของแผ่นดินนะครับและอันที่3นะครับก็คือทุนปัญญาสำหรับทุนปัญญานั้นนะครับเป็นเงินที่สมาชิกในกองทุนหมู่บ้านนะครับหรือว่ากองทุนแม่ของแผ่นดิน คิดระดมทุนทรัพย์นะครับเพื่อขยายต่อด้วยภูมิปัญญาของชาวบ้านเรานะครับเพื่อใช้จ่ายในการแก้ไขปัญหายาเสพติดในชุมชนนะครับวันนี้นะครับก็ถือว่าเป็นโอกาสอันดีนะครับในพิธีอัน สำคัญของเราชาวตำบลบ่อแก้วและก็ชาวอำเภอบ้านม่วงเรานะครับ เป็นพระมหากรุณาธิคุณนะครับของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์นะครับที่ทรงพระราชทานเงินขวัญถุงนะครับ 8,000 บาทให้กับ ประชาชนนะครับแล้วก็ผู้ที่ มีศรัทธาอยากเข้าร่วมต่อยอดเงินนะครับเพื่อสมทบทุนกองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านสรศรีในวันนี้นะครับนอกจากนั้นนะครับเราก็จะได้ร่วมกันนะครับ ระดมทุนนะครับทุนปัญญาเพื่อขับเคลื่อนงานกองทุนแม่ของแผ่นดินต่อไปนะครับทั้ง17กิจกรรมและก็10 หลักเกณฑ์นะครับ10 ขั้นตอนในการ ดำเนินงานของกิจกรรมกองทุนแม่ของแผ่นดินนะครับ ซึ่ง กองทุนแม่ของแผ่นดินนั้นนะครับก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 25 พฤศจิกายน 2540 นะครับก็เข้าสู่ทศวรรษที่ 3 นะครับที่จังหวัดสกลนครเรานะครับที่ก่อตั้ง นะครับที่ห้วยเบียดนะครับ ซึ่งกองทุนแม่ของแผ่นดินก็เป็นเสมือนกองทุนขวัญถุง ที่เป็นศูนย์รวมของคนในหมู่บ้านชุมชนนะครับที่ เราจะพัฒนาและฟื้นฟูความเข้มแข็ง ของชุมชนหมู่บ้าน จนสามารถอยู่ร่วมกันและก็จัดการปัญหายาเสพติดและปัญหาต่างๆนะครับในหมู่บ้านชุมชนด้วยความสามัคคีและก็ ความสมัครสมานสามัคคีในชุมชนนะครับเพื่อสนองพระราชปณิธาน ของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงนะครับสำหรับชุมชนที่ได้รับพระราชทานเงินขวัญถุงแล้ว นะครับที่ได้รับพระราชทานเงิน ขวัญถุงกองทุนแม่ของแผ่นดิน จะต้องดำเนินการ ดำเนินกิจกรรมเพื่อต่อยอดกิจกรรมการแก้ไขปัญหายาเสพติดนะครับไปสู่การแก้ไขปัญหาพื้นฐานของหมู่บ้านชุมชนนะครับเพื่อขยายผลและดำเนินงานไปยังหมู่บ้านอื่นๆนะครับกองทุนแม่ของแผ่นดินนั้นนะครับถือว่าเป็นกองทุนที่ทำให้ครอบครัวอบอุ่นชุมชนเข้มแข็งนะครับหมู่บ้านโสรศรีหมู่ที่ 8 ตำบลบ่อแก้วเรานะครับก็ได้รับนะครับพระเมตตานะครับหมู่บ้านโสรศรีก็จะรู้รักสามัคคีทำความดีเพื่อแผ่นดินนะครับขจัดสิ้นยาเสพติดนะครับเรา